นายอำนาจเจริญศรีนายอำเภอบางละมุงนายพรชัยสังเอียดปลัดอำเภอบูรณาการกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอบางละมุงเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเมืองพัทยาเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองลงพื้นที่ตรวจสอบตลาดสดในเขตพื้นที่อำเภอบางละมุงพื้นที่ที่มีต่างด้าวทำงานอยู่เป็นจำนวนมากและตรวจสอบมาตรการคัดกรองก่อนเข้าไปใช้บริการภายในตลาดจำนวน3จุดใหญ่คือตลาดอมรนาเกลือตลาดอาหารทะเลลานโพตลาดรัตนากรวนาสินซึ่งมีประชาชนเข้าไปใช้บริการตามปกติแต่ในโซนอาหารทะเลจะดูซบเซากว่าปกติจากการตรวจสอบพบว่าหลายร้านในตลาดปล่อยให้ต่างด้าวเฝ้าร้านโดยไม่เจอเจ้าของร้านที่เป็นคนไทยเฝ้าอยู่ด้วยโดยเน้นไปในโซนของอาหารทะเลที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่สุดทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทำการเก็บตัวอย่างน้ำจากถาดอาหารทะเลหาเชื้อปนเปื้อนพร้อมซักประวัติเจ้าของร้านรวมทั้งลูกจ้างที่อยู่ภายในร้านถึงในช่วงตั้งแต่วันที่1ธันวาคมที่ผ่านมาได้ไปรับอาหารทะเลจากพื้นที่กลุ่มเสี่ยงในจังหวัดสมุทรสาครหรือไม่พบว่ามีร้าน JL ซีฟู้ดตลาดลานโพนาเกลือจำหน่ายอาหารทะเลมีพนักงานของร้านได้เดินทางไปรับสินค้าจากตลาดทะเลไทยจังหวัดสมุทรสาครตั้งแต่เมื่อวันที่ 18 ธันวาคมแต่ยังไม่ได้เข้าตรวจร่างกายเจ้าหน้าที่จึงได้เชิญตัวพนักงานและเจ้าของร้านที่มีความเสี่ยงทั้ง 4 รายไปตรวจร่างกายและกักตัวเป็นเวลา 14 วัน
แผงลอยเกี่ยวกับอาหารทะเลนะครับ